ระหว่างการประชุมอาเซียนนะคะทางด้านของรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยและกัมพูชาก็มีการหารือนอกรอบกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ7คนไทยนะคะซึ่งนายกษิตนั้นก็ขอให้ฝ่ายกัมพูชาเร่งการพิจารณาคดี7คนไทยโดยเร็วค่ะ นายกษิต ภิรมย์รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยนะคะก็หารือกับนายฮอนัมฮงรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชาในระหว่างการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่เมืองลอมบ็อกประเทศอินโดนีเซียนะคะโดยนายกษิตระบุว่ารัฐบาลไทยต้องการให้กระบวนการพิจารณาคดี7คนไทยที่ถูกจับกุมตัวอยู่ในกัมพูชาเสร็จสิ้นลงโดยเร็วที่สุดเพื่อให้ทั้งสองประเทศเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกันได้ ซึ่งสื่อมวลชนในกรุงพนมเปญนะคะก็ได้รับแจ้งจากศาลชั้นต้นว่าจะนำคดี7คนไทยเข้าพิจารณาในสัปดาห์นี้แต่ไม่ทราบแน่ชัดว่าจะเป็นวันใดระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 มกราคม รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยนะคะก็ยังแจ้งกับฝ่ายกัมพูชาว่าการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศจะต้องไม่ถูกขัดขวางจากการเคลื่อนไหวของคนบางกลุ่มและรัฐบาลไทยก็มีจุดยืนที่มั่นคงในการเสริมสร้างความสัมพันธ์กับกัมพูชารวมทั้งเดินหน้าเจรจาเรื่องของพรมแดนต่อไปด้วย นายกษิตก็ยังได้ขอโทษต่อบรรดารัฐมนตรีอาเซียนที่ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาการเมืองไทยได้สร้างความสับสนหวาดหวั่นให้กับประเทศสมาชิกอาเซียนแต่เป็นวิวัฒนาการทางการเมืองของไทยไม่ได้มีเจตนาสร้างความปั่นป่วนให้แก่ประเทศเพื่อนบ้านเพราะหากประเทศใดมีปัญหาก็จะทำให้การรวมตัวสู่การเป็นประชาคมอาเซียนชะงักงันไปโดยปริยาย